สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่น้องเบื้องบ้านสาวเฉิ่มด้วยนี่ มือนี้นะค่ะรีบเร่งกันพี่น้องพอดีพี่น้องเพิ่นสั่งงานของเขามากับสาวเฉิ่มกับไอ้กับหลานมาแพ็คของค่ะมื้อนี้ไม่ได้ไปใส่เพราะว่า ครอบครัวมาซอยกันเมิดค่ะอยู่นะอยู่นะกับพ้องกันทั้งไอ้แหล่ทั้งเฮียติกเนาะค่ะ ขนออกขนเข่าอยู่นี่มื้อนี้กะแพ็คปูดองส่งให้พี่น้องแล้วกะอหย่างก็ล่ะ ปูดองส่งให้พี่น้องน้ำละกัน หลายอย่างอยู่ เอามันจะต้องหนุนนึงสิมันมาหน่อยนึงบ่
บ่ได้ตั้งได้นอนที่เจ๊
เอาบ่าวนอนบ่ ไม่ได้แพ็คของโดนแล้วพี่น้อง ให้น้องฟ้ากับน้องฝนมาซอยแพ็คของนะค่ะ พอดีกะพอดีเพิ่นฟื้นฟูร่างกายได้พอดีอันนี้ก็ เกิดอุบัติเหตุบางนึงเนี่ยค่ะนั่นละ ก็พอได้ค่าเทอม <laughs> พอได้ค่าเทอมน้องฟ้ากับน้องฝนลูกสาวไอ้น้อยค่ะร้านนี่ละ อันนี้ปูดองหนึ่ง เขาก็จะติดจังสี่นะค่ะขอบพระคุณทุกๆออเดอร์เด้อพี่น้องเด้อมันเหมือนหลายซื่อๆหรอกค่ะแต่ว่ากะขายไปซื่อๆพี่น้องเสริมกับลูกกับหลานกันเลย มือบ่มีขายกับบ่ มือบ่มีของกับบ่ได้ขายอีหลีเด้มือมีของก็ได้ขายเอาข่อยไว้พี่ก่อนนะข่อย อันนี้แผนกสิแพ็คตั้งแต่อย่างก็ญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นก็ได้มือละยี่สิบสามสิบยุค่ะเพราะว่าไอ้ไอ้แหลกับมาไต่ซอยแล้วก็บ้าวเบี้ยวแล้วก็บ้าวหูดำค่ะมือเล้งเสริมกับจะไปไต่ปูคือกัน อ่า สินค้าของเขาก็จะมีเนี่ยเด้อค่ะฤดูกาลนี้เนาะทายพี่น้องเบิ้งได้เถอะ มีปูดองนะค่ะมีเป็นบางช่วง หน่อไม้หน่อไม้นี่มีอยู่เรื่อยอยู่ แต่ว่าจะเสริมเฮ็ดไว้แน่แล้วก็หามาอยู่เรื่อยเนาะค่ะคิดว่าเขาแพ็คดีสุดๆแล้วเด้อค่ะ ศีลหมาจังสี่ศีลปากศีลล็อกแล้วก็ใส่ถุงอีกสองสั้นแล้วก็มาห่อถุงอันนี้อันนี้ก็ล่ะอันนี้อีกหนึ่งสั้นค่ะท่านไปห่อพี่น้องก็เกิดอุบัติเหตุแน่หน่อยนึงก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องสุดความสามารถอีหลี สำหรับปูดองเนี่ย มีปูดองเนาะค่ะแต่ว่าน้ำปลาร้านี่แม่ต้มไม่ทุกมือเด้อค่ะน้ำปลาร้าขวดละสี่สิบห้าบาทเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละอันนี้คือต้มไม่ทุกมือ ปูดองกะสั่งมาไว้ได้ค่ะเสริมกะกับครอบครัวคันพี่น้องสั่งเขามาหลายกะนั่นละไอ้แหล่น้องมิ้วน้องอาทิตย์กับมาไต่ซอยกันหมด ถึงไอ้ซักถึงอย่างคุณละคางนะอีกค่ะ ก็บอกเพิ่นไต่มาซอยกันแต่ว่าไต่แต่อยู่นะเฮา ปูกับมีทุกมือเด้อนะเอากันเด้อ บ่เหมือดเป็นเร่งมือเต็มที่ค่ะเพราะว่าเสียนไปส่งบ่ทัน บ่อยากให้คนส่งเพิ่นล้อโดน อืม แล้วในค่ะหนึ่งกล่อง นั่นแหละสำหรับพี่น้องท่านใดที่ว่าอยากสร้างเข้ามาก็สร้างเข้ามาได้เด้อค่ะสาวเฉิ่มก็จะไปอหย่างก็ล่ะไปหาจับมาให้ดองให้เนาะค่ะปูนาดองฤดูกาลนี้เพิ่นกะอหย่างก็เอิ้นว่าหยัง ถามมันเนื้อแน่นทอย้ำแรงบ่มันก็บ่เนื้อแน่นดอกเด้อพี่น้องแต่ว่ามันก็แซ่บของเพิ่นคือกันนั่นล่ะ ย้ำแรงกับบางทีก็บ่มีกินเลยเด้เพราะว่ามันบ่มันหายาก หายากหลายปูปูนาซุมื้อนี้
ขอปูหนึ่ง
โอ้ อืม คิดฮอดน้องสะใภ้อยู่อันย้ำมาแพ็คของน้ำเล้าอัน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของน้องฟ้าน้องฝนจ้าเป็นซอยกันเอื้อยกับน้องซอยกัน เอื้อยกับน้องซอยกันบางมื้อก็บ่ได้หลายปานนี้ดอกพี่น้องกะเฮาก็แพ็คไปน้ำเนาะฝน มันก็บ่ได้มีออเดอร์หลายปานนี้กะแพ็คไปน้ำ ได้มาทายอยู่เรื่อยให้พี่น้องได้รับชมนี่แหละค่ะ
แพ็คมือจ้ะ
บ้าน บ้านสาวเฉิ่มเฮ็ดเป็นครอบครัว <laughs> ธุรกิจครอบครัว ออเดอร์ได้ซ่าแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องเขาพยายามจะเคลียร์ตลอดทุกมื้อแต่ว่าคันสาวเฉิ่มบ่รับไว้กะมันก็สิบ่รู้จักออเดอร์ว่าสิต้องอันขายพี่น้องอะเท่าใดจังซี่นะอืม ก็รับไว้ แต่ว่าส่งจริงแน่นอนเด้อค่ะ ส่งจริงแน่นอน อืม อืม อันนี้จะเป็นปูหนึ่งปูหนึ่ง ปูมือนี่ก็ยันบ่พออยู่เพราะว่ามันได้ยี่สิบกว่าหนึ่ง
จับไว้มันเป็นออเดอร์โควิด
พื้นที่โควิดเขาก็จะไปส่งกันหยังก็ล่ะ ส่งคนส่งอื่นให้น้ำ เพราะว่าบางมองเพิ่นก็ส่งไปเขาจะพิมพ์รหัสกันจังซี่มันจะขึ้นแบบว่าพื้นที่โควิดจังซี่เนาะค่ะขนมจีนกะ คุณละเด้อค่ะห่อละสามสิบห้าบาทพี่น้องขนมจีนก็มีตลอดอยู่ พี่น้องสามารถสั่งเข้ามาได้โลดขนมจีนน่ะ แซ่บแล้วก็ซื้อไปหลายก็บ่เป็นหยังค่ะเก็บได้ปีกว่าพุ่น
ตัวหนึ่ง
ปลาแดกโตได้อีกนะลืมปลาแดกโตมี ยี่สิบกว่ากระปุกแล้วค่ะ ไม่ได้ให้พี่น้องเบิ้งเพราะว่ามันมีหน่อย ปลาแดกตัวหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะเธอเนาะ มียี่สิบกว่ากระปุกอยู่ค่ะพี่น้องก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ ปลาร้าโต โอ้ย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  มาแพ็กซอยน้องมันก็จะได้ อย่างน้อยๆมันก็ได้เพิ่มกันขึ้นตัว อืม ไปส่งกับเป็นเฮียติกนี่ไปไหนพี่น้อง ธุรกิจสามอย่าง <laughs> น้องน้องฟ้านี่อยู่ทางพิมพ์เอกสาร น้องฝนแพ็คเฮียติกส่ง คันเอ้ยหน่อยระว่างแล้วกลับมาแพ็คซอยลูกค่ะยังไม่เช้า
เอาหน่อไม้ถุงสองถุง
หน่อไม้ถุงสอง อืมไป หน่อไม้ถุง <laughs> ห่อนๆ
น้ำปลาแดกกับต้มไม้ห่อนๆ
น้ำปลาแดกกับต้มไหม
ถุงสอง ปูหนึ่งปลาตัวหนึ่งถุงสองปลาสามจีนหก
อืม เดี๋ยวได้ซีกล้องเลยเรียกคอยกระเดยค่ะ แขกตะปู <laughs> ขนมจีนเอาคนไปไว้เลย เฮ้ยเอาไว้ในห้องพร้อมเพราะว่าอย่างที่พี่น้องไม่อยากขนไม่ได้ยู่หนีเนาะก็เลยบ่ออกมาไว้นี่เอาก็เก็บไว้ในห้องเสริมกะ มื้อนี้ค่อนข้างที่จะโลกเน่เด้อค่ะเพราะว่าแพ็คแตะเศร้า ปกติเขาก็จะเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างดีระเบียบเรียบร้อยทุกมื้อนั่นแหละ มีมื้อนี้พี่น้องกดว่ามันหกเพราะว่าเขาเขาเอาของมาแล้วยังไม่ได้เลี้ยง
ของหลายอย่างเนี่ย
ของไม่ได้เอาไว้หนีเด้อค่ะของผลิตไม่ทุกมื้อ ต้องไปขนมาตะนะ อยู่นี่บ่มีหยังค่ะ มีแต่มาแพ็กอยู่นี่ซื่อๆ อยู่นี่ก็จะมีแต่ข้าวปุ้นเนาะกับพวกครีม ครีมก็เป็นสูตรกะเพิ่นต่อโปรโมชั่นให้ถึงวันที่สิบเด้อค่ะ สิบ สิบเดือนนี้ค่ะครีมก็ได้ค่ะชุดละสี่ร้อยเก้าสิบบาทคือเก่า ชุดละสี่ร้อยเก้าสิบบาทเหมือนเดิม
หนึ่งแล้วค่ะปูหนึ่งสอง
อืมเขาก็ว่าเขาเน้นหนาแล้วเนาะป่านนี้ยังแตกอยู่
แตก
เออ เขาก็ว่าเขาแพ็กน่ะเน้นหนาสุดๆล่ะ อืมอืมได้สี่หากล้องละสุดๆได้หากล้องแล้ว คันสิบ่ขายก็อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์น้ำเพิ่น บ่เอิ้นว่าแม่ค้าออนไลน์ก็บ่ได้ดอกเอ้ยบ่แม่นเอิ้นแม่ค้าออนไลน์ดอกเอิ้นแม่ค้าซะเนาะ แม่ค้าออนไลน์บ่คือดอก
ปูหนึ่ง
ขายคือเขาขายให้กันซื่อๆนี่แหละพี่น้อง
อันเด้อ
เอาอหยัง
ปลาตัว
เออ ปลาร้าตัวโซพี่น้องนี่น่ะฝน <laughs> สั่งได้เด้อค่ะไม่ยี่สิบกว่ากระปุกยุปลาร้ารวม
จ้า
รอบนี้งามดี
ปลาร้าตัว
รอบนี้ปลาร้าก็งามดีอยู่ ข่อยนี่ปูดองย่างเดียวข่อย ปุ่นน่ะมึงดูสามสั้น ยังมาบวกใส่นี่อีก น้องไม่สมอีกเด้อค่ะน้องไม่สมกับมี มีหน่อไม้ส้มด้วยเฮียติ๊กกำลังไปเอา เออ บ่ได้ขนบ่ได้ขนมาไว้พี่เพราะว่าอยู่พี่ย่านอากาศมันบ่ปลอดโปร่งกว่าอยู่หนาก็เลย เอาไว้นะ คันแม่นมีรถกระบะกับพุ่นละขี่รถเก๋งหันบ่อยากขี่ดอกล่ะ จอดไว้แล้วล่ะ ให้ขี่ไปหันไปนี่ก็ไปซะซะลิง ไปไกลไปไหนกันยังไปซะซะเล่ง ยกเกยกเว้นไปเก็บเห็ดอำเภอสังคมนี่ ขี่ไปอยู่ มาแล้ววะ
ยังเป็นห่วงอยู่ไหมซะเลย
โอ้เฮียติกเรา เฮียติกเราบ่ขี่ซาเล้งบ่ค่อยเก่งเด้
ไปเพื่อน
ใส่กระแทกเข้าเหมือนแล้ว
ไปวิ่งหนีแล้ว
พริกหนึ่งดิ พริกหนึ่ง
พริกหนึ่ง
พริกหนึ่งชิ้นคนหนึ่งได้ยินว่าพริกหนึ่งมาเนี่ยค่ะ ก็เลยหาบักพริกบ่เห็น เพราะว่ามันเป็นบักพริกป่นเนาะค้นหาบักพริกหนึ่ง ปูดองปูนะกระเสื้อสีได้พี่น้องหลายอยู่ดอกหลายขั้นตอน อีหลี ว่าแม่นดองง่ายๆหลายขั้นตอนถือว่าเฮ็ดง่ายอยู่แต่ว่ามันก็ยังมีหลายขั้นตอนอยู่ เตปูนอกปูล่างปูเลือกปู แต่ว่าก็มีแต่ฤดูนี้ละค่ะ สาวเสริมบ่ค่อยอยากส่งรู้อยู่ว่าพี่น้องเพิ่นก็อยากได้หลายอยู่เด้แต่ว่าสาวเสริมบ่ค่อยส่งเนี่ยมันส่งยาก ส่งยากสุดแม่นอีปูนี่ล่ะ อีหลี ปลาแดกยังบ่ยากเลย เอ้าว่าแม่นถุงนึงนี่ข่อยลืมใส่อันนั้นบ่บัดน่ะ ไม่ค่อยลืมใส่อันหยังก็ล่ะ ถุงหิ้วอีกรอบนึงว่ะ ไปแล้วเด้อถุงนี่เอ้า โอ้ยโอ้ยบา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  บาบาบา อืม เออ ใกล้จะหมดแล้วแป้งเขา กระดาษ มื้อนี้สิบ่สี่สิบกล่องอยู่บ่พี่น้อง หลายอยู่ดิ สี่สิบกว่ากล่องพุ่น โอ้ยโอ้ย มาแพ็กซอยน้องแล้วก็ มื้อนี้ก็อยู่บ้าน
ใจ
เพราะว่าต้องเฮ็ดงานพี่น้องคันไปอัน คันไปอันนั้นอันนี้แล้วก็บ่ได้เฮ็ดงานซอยเพิ่น นี่นะข้อยว่าข้อยสิลืมจังวะ ถุงหนึ่งลืมอีหลี <laughs> โอ้ ถุงหนึ่งลืมอีหลี
ว่าพาปีนแบบเนี้ย
เฮียติ๊กรอดปะโถตลอดเนาะ
เกือบเปี้ยน
หนาว ประตูสีกับเกือบปีน
หัวนี่ยกล้อเอียงทาง
อยู่หม่องน้าลุงล้มมันเฮงเป็นตะเบิ้งดีๆเพราะว่าถนนถนนมันเอียง
เนี่ย
ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่ว่าอุดหนุนสาวเฉิ่มกับครอบครัวเนาะค่ะพี่น้อง
น้องไม่ถุงปลาเนี่ย
อืม
ต้นนี้ก็ได้ต้นไง
เป็นพวกอาหารอิสานบ้านเฮาค่ะ
ต้นสอง
ไม่ใช่เอาแค่ตรงไงเลยตรงใหญ่เลย
ของไงมันไงโพด
เอา
นี่หยัง
เอาน้องใหม่ผมซิมไม่หันมาให้ก่อนจะแพ็คในอันนี้ มันก็ได้ยังมาใส่กล่องใหญ่ผม
เขาก็ดี
มาเดี๋ยวฉันซีนซอยกีดเลย มันไม่สมกับม้าพี่น้อง โอ้ยบาคอยปิวนี้แม่นออเดอร์ขาดเด้อนี่เด้อ <laughs> เฮ็ดกันแบบจังซี่ล่ะเด้อค่ะบางทีก็มีตกหล่นแน่ก็ต้องกราบขอโทษพี่น้องหลายๆตามสาวเฉิ่มรถเด้อค่ะ เกินสองมือสามมือไปแล้วแม่นทวงสาวเฉิมรถ ทวงสาวเฉิมได้เพราะว่าสาวเฉิมบ้าๆบอๆว่าได้ผิดที่น้องนี่เจ้าของนี่ดิอันอิหยังก่อ บ่ส่งให้น้องพิมพ์เออบ่ส่งให้น้องหยังก่อ บ่ส่งให้น้องอัน บ่ส่งออเดอร์ให้น้อง เพราะว่าสาวเฉิมรับเองเด้อพี่น้องออเดอร์นะ รับเอง คันมือพี่น้องสั่งมาหลายๆจังซี่คือบ่นอนเลยอีหลี จะแปลพลังมันจะใส่ ยามสิไป โอ้ยอย่าไปถึงอย่าไปเว้าถึงมื้อนั้นซะเนาะ มันก็อาจจะมีคนเฮ็ดงานหนักกว่าเฮาก็ได้ อืม อืม เอาล่ะ รับผิดชอบกล้องไผกล้องมัน ใครอยู่ดอกขนส่ง กะใครแน่ซุมื้อนี้ถือว่ากะบ่เกินสองมื้อกะฮอดอยู่ค่ะ อีหลี มึงดูว่าเป็นตาแตกดิเนาะ เฮาแพ็กนี่นะแน่นหนาดีดีดิ เฮาบ่เขียนจังซี่โลดนี่ อืม อืม กันกระแทกกะหลายกันละ คันไปฮอดพี่น้องเด้อค่ะ ถ้าสมมุติว่าน้ำมันเหี่ยออกกะคันบ่เปื้อนนี่หยังกะเทลงรถค่ะให้มันท่วมแน่ เพราะว่าเสริมส่งปูนี่ก็คือให้มันเป็นในกระปุกเลยเนาะค่ะบ่ได้บ่ได้ดองปูละส่งเพราะว่าย่านมันแบบอันบ่แซ่บคนลางคนเพิ่นมักกินแบบดองมื้อสองมื้อแล้วกินโลดจังซี่นะ ก็เลยส่งไปเลย ดองปุ๊บดองปุ๊บส่งดองปุ๊บดองปุ๊บส่ง อืมก็จะได้จะกระปุกละมาเคยเฮ็ดซ่าแท้เนี่ย ว่าเป็นมืออาชีพเลยเนาะ เหตุกับก็ใส่แนวนั้นเพราะเป็นคือน้อง ก็ยังเฮ็ดยังเฮ็ดแบบโบราณอยู่ <laughs>
ไปมีน
อหย่าง มีน้ำเอาหอบ
ก็นั่นตัว โย
หึ
กากจืดกากจืดกาก
เออจังว่าใส่บัฒนัดจังว่าร้องหลายเทื่อเลยดิเฮีย มันก็เกิดไปว่าเป็นมันเนี่ยเกิดไปเนี่ยงับเข้ากัน ก็เลยใส่แบบโบราณอยู่คือเก่า เอา อะไรเนาะค่ะมื้อนี้กะสาวเสริมบ่ได้ไปใส่เด้อค่ะก็เลยมาแพ็คของซอยน้องนี่ล่ะก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆออเดอร์เนาะค่ะที่ว่าสั่งเข้ามา ไอ้ที่ว่ามื้อนี้มันหลายเนี่ยกับมีปูดองขึ้นมาเพิ่มเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็สนใจปูดองหลายก็เลย อันได้มาแพ็คซอยน้องค่ะปลาร้าตัวเขาก็มีเลยเด้อพี่น้องปลาร้าตัวเนาะค่ะมียี่สิบกว่ากระปุกกะสามารถสั่งมาได้ปูกับอันนี้กับกระปุกไส้เดียวกันนะคะกระปุกละสองกิโลนะคะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจปลาร้าโตปูดองน้ำปลาร้าเนาะค่ะขนมจีนละกาหน่อไม้สมหน่อไม้ถุงปลาแห้งเนาะค่ะกะบางอย่างก็อาจจะขาดขาดเขินๆแน่กะคันเสริมบอกว่าว่ามีก็คืออันรอบหน้าเนาะค่ะพี่น้องนอกนั้นนอกเนื้อไปจากนั้นก็จะเป็นพวกครีมนะคะเป็นครีมใหม่หันประพานั่นแหละค่ะครีมสบู่เซรั่มน้ำผึ้งเนาะค่ะนั่นแหละพี่น้องเป็นเซตกันก็มี สี่ร้อยเก้าสิบ หรือว่าจะซื้อแยกกับมีโปรโมชั่นลองทักหาเสริมได้เด้อค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สาม หก เก้า เก้า ห้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ
ล้างขาปุ